ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาปู่ฤาษีได้พี่น้องเด้อ ครับได้ยินข่าวว่าปู่เลขเป็นเข้ามาสองงวดแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มเพิ่นได้ยินงวดที่ผ่านมา หกสามเข้าตรงๆว่าซั่นพี่น้อง ของปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิมาตาม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับเพราะว่าเห็น ญาติพี่น้องก็เจ้ามาหลายๆเดี๋ยวพ่อแต้มพาเขาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งนำพ่อแต้มเด้อพี่น้องเพราะว่าช่องพ่อแต้มนี่เป็นสีลงเลขของเซียนขาดปัดทุกทุกงวดครับผมสำหรับบ่าวแหลมแบบเดิมๆตัว
พี่น้อง ญาติพี่น้องก็เจ้ามามาหลายพี่น้อง ปู่เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่
โอมาจากจันตุเทวะสัพพะสามิสมิสัพพะคันธัมมัสสะติตันตะเจเจจังโมเมสวัจนังสัจจะโหเมสุนันตุ สามสวนาการโรอายัมปตันตาธัมมะจวันนกโรอายัมปตันตาธัมมะจวันนกโร อายัมปตันตาบันเนอจะมาขอเลขปานาทีเลขท้ายสามตัวในวันที่ออกวันที่หนึ่งเมษายน ตรงกับวัน อังคารแม่นบ่
วันอังคารละปู่
ออกวันที่หนึ่งตรงกับวัน วันอังคารเดือนเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเนื้อป่วย เลขท้ายสามตัวข้างบน สองตัวข้างล่างเอาอยู่บ่
เอาปู่
สาธุเทวดาน้อยเอ่ย ขอให้ ปู่ปู่แก้วตาทิพย์เนอะ ที่เคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ไม่มีประมาณ ยิ่งกว่ามหาสมุทร ผู้ข้าขอ ขอเลขผาและนาทีเลขท้ายสามตัว ข้างบนของรัฐบาลไทยออกวันที่ หนึ่ง ตรงกับวันอังคารเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรคายันตังสันตังวิกังคะเรเอคาชาหิโอกาเสติทาหิทัตถมามะมา เรคายันตังเลขภารนาทีเลขท้ายสามตัวเจ้าข้าจงอารัตนานิมนต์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  นิมนต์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 นะโมพะทะเจปะเจตัมมะอะอุ อุอามานะมะปะทะเจปะกะสะมะอะอุอุอะมะมะนะมะพะทะทะพะมะนะนะนะกะสะอุอะอิ อุสวา อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนิมนต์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 เลขยันตังนิมนต์นิมนต์เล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  นิมนต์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  นิมนต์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 เทวบุตรเทวดาผู้กตาทิพย์ที่นั่งกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าค่ะนิมนต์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  นิมนต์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 เข้ามาเข้ามาเข้ามามามนต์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  มนต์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 นิมนต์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 
เนี่ยมันมาแห้งแต่ปูเออบัดโอ้
โอ้ โอ้
มาแห้งคักแต่ปูบัดเอาเอาเอา
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
กระดาษหรือเปล่า
ปูมาแล้วเด้อปูมาแล้วเด้อบัดใครสิถามหยังถามเด้อ
โอ้นิมนต์นิมนต์นิมนต์เออเดี๋ยวเขาไปเขาไปไปไปได้ขึ้นมาบอกให้สักการะเดี๋ยวประเดี๋ยวเนี่ยวะเดี๋ยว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 เป็นนะครับ อาพระพุทธว่า
มนต์ปูมนต์มนต์ปูมนต์มนต์ มนต์ปู โอ้มามาไก่เป็นตะเมียเห็นเนาะปูเอ้ยมามาแห้งแต่เนาะเป็นจังไดเนาะ ลูกหลานมาขอโชคขอหมานน้ำปูเด้อบ้านนี้โปรดภัยลูกหลานแม่เปิด หูเปิดตา
เปิดโชคเปิดลาภ
เออเห็นบ่เส้นอดีตเข้าไปเบิ่งนะ
ศูนย์ ศูนย์สอง
ศูนย์
เลขท้ายสองตัวติปู
แม่นบ่แม่
เก้า บน ครับปูว่าบนพี่น้อง
ปูว่าบน
ศูนย์สองศูนย์เก้าบ่ปู หรือศูนย์เก้าตัวเดียว
มาปึกแต่เนาะ แค่เลยเด้อบัด น้ำ เอาเอาปูเอ้ย
ศูนย์สองศูนย์สอง
ศูนย์สอง ศูนย์สองนี่พ่อแต้ม ปูว่าศูนย์สอง
ปึกหลายเห็นบ่เพิ่นบอก
โอ้
ออกเสียงบ่บัดนี้ปึกหลาย ปึกหลายเขียนบ่ได้บ่รู้จักบัดเพิ่นบอกว่าโตปึกคักเนาะ
อืม
บอกคักไปบัดนี้
อันนี้เพิ่นว่าบอกแต่ที่แรกติ
มันเอา
ฮะ
โอ้ยงวดมาบางหันมันก็บ่ได้หลายดอกมันยังก็มาสองงวดหนึ่ง
มื้อนี้งวดที่สอง
งวดนี้งวดที่สามค่ะ
วันนี้วันที่สาม
งวดที่สามแล้วโอ้
งวดที่สามอันว่างวดบางหันทั้งบนทั้งหลังเพิ่นให้
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
โอ้ยที่แรกเพิ่นให้สามสองค่ะบานนี้สามตัวมันถือเลขเข้าเจ้ามันบ่ได้มันต้องอ่าน
ที่แรกเนี่ย
อืม
เข้าสอง
มา
เข้าทั้งบนทั้งล่างสิที่แรก ผู้คนไหนทั้งเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
สองงวดแล้วเด้
สองงวด
งวดเก้าสี่เนี่ยก็ตรงตรงๆงวดบางหันก็สามสองตรงตรงๆล่าง
แม่สู้ขึ้นให้เบิ่งนะ
อันใดล่ะ
ผู้แม่มากกว่าเป็นแม่น
โอ้นี่เอา
ขอน้ำปูครับ
เด้อได้เห็นหน้าก่อนคักหลาย
เห็นที่คุณสัมผัส
ว่านั่นครับ
อันนี้อันเป็นเลขปิงปอง
เอาเอาดินเอาปากกาเขียนบ่ตัวใหญ่ปานใดพี่น้องที่ตัวก็ชัดเจนอยู่
เดี๋ยวพ่อแต้มเพิ่นสิไปเขียนนำเพิ่นใหม่พี่น้อง
ศูนย์สองกับศูนย์เก้า
มากได้ก็มาถ่ายถือกัน
เดี๋ยวจะ
ขอบคุณหลายๆแม่
จังถ้าเบิ่งลายมือพ่อแต้มบ่ พ่อแต้ม
ให้พ่อแต้มเขียนโลด
พ่อแต้ม
ครับ
พ่อแต้มมันเขียนงาม
เขียนเต็มเต็มๆดิ
เขียนเต็มเต็ม
มันจะถูกเต็มเต็ม
ๆนั่น
เต็มเต็มศูนย์สองนะเอออย่าบอกอย่าบอก
โอ้ย
ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้
ลืม เริ่มถามเมื่อกี้ดิปู่
ฮะ
เลขสามตัวเริ่มถาม
กันนั่นตัว
เออ
เอาละพากันแต่เบิ่งแต่มือเราก็ถามเรา
ครับ
ตัวเฮาบ่ได้ถาม
เออ ปู่ก็ฟ้าวไปโพดเนาะ
เออเราก็มันเรามาแห้งโพด
เออ
มาแห้งโพด
อันนี้งวดที่สามตีแม่
จ้า
โอ้พี่น้องฟังแล้วงวดที่สามแล้ว
สามแล้วเด้อ
อืม
งวดที่แรกเก้าสี่
ครับ
งวดบางหันสามสองกับอันเพิ่นให้สามตัวนั่นเจ็ดหกสาม
โอ้
มันผันว่าได้ซะมันไปถือกันกับเลขย่ายไก่
ครับ
โอ้ยจะเข้าบนเข้าล่าง
อือเขาทั้งบนทั้งหลัง
เอ อเอาพี่น้องพ่อจอแต้มพาไปเบิ่งตัวเลขก็ได้เหมือนเด้อ
ไปแต่งยังไม่ได้บอกว่าเป็น
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เดี๋ยวนี้เขารวบ
ครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยปู่ฤาษีได้อพี่น้องเด้อซื้อตัวได้ก็ได้คอยติดศูนย์ปู่ว่านะครับปู่เพิ่นให้ศูนย์สองศูนย์เก้านะครับงวดนี้ก็อาจจะเป็นงวดที่สี่
แต่ว่า
พี่น้องเอาขอให้โชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันนะครับ
ขอตรงนั้นเลยมันถึงจะง่ายคือตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่ม
แคปหน้าจอแล้วบ่พี่น้อง
มันมันยังบอกพร้อมวันนี้
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันนะครับ
ถ้ามันได้ครบ
ครับสวัสดีครับผม
ทำขึ้นเลยบัดนี้ตั้ง